สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ขออัญเชิญเหรียญขององค์บุรพาจารย์จังหวัดนครราชสีมาอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ท่านเป็นสหธรรมิกนะครับกับ องค์บุรพาจารย์นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ และนะครับองค์เกจินะครับในจังหวัดนครราชสีมาอีกหลายรูปเช่น นะครับหลวงปู่คงทิติปัญโยหรือจะเป็นหลวงพ่อดีนะครับซึ่งท่านเป็น องค์บุรพาจารย์ร่วมจังหวัดเดียวกันนะครับซึ่งองค์หลวงปู่นิลอิสริโกนั้นนะครับเป็นที่เคารพนับถือสักการะ ศรัทธาบูชานะครับ ทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมาและก็ท่านมีลูกศิษย์อย่างกว้างขวางนะครับอยู่ในทั่วประเทศไทยนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญที่ลูกศิษย์ของท่านสร้างถวายนะครับนั่นคือเหรียญรุ่น ศิษย์ชลประทานมูลบนสร้างถวายนะครับผมขออนุญาตซูมรายละเอียดทีละส่วนนะครับ เอฟ ซี จะเห็นว่าเหรียญขององค์หลวงพ่อนั้น คมชัดและเข้มขลังมากๆเหรียญนี้จะสร้างด้วยนะครับ โลหะทองแดงนะครับทองแดง นะครับแล้วก็มีห่วงเปิดด้านบนมีลายไทยลายกนกอยู่คู่หนึ่งด้านบนนะครับข้างๆห่วงเปิด จะด้วยข้อความหลวงปู่นิลอิสริโกมีประทับรูปเหมือนของท่าน ครึ่งองค์อยู่ตรงกลางเหรียญจะด้วยข้อความวัดคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ รอบๆเหรียญไม่มีลวดลายใดๆเป็นเหรียญแบบดั้งเดิมคลาสสิกและงดงามเข้มขลังด้วยบารมีท่าน ยิ่งด้านหลังยิ่งคมชัดมากๆนะครับเพราะประทับอักขระยันต์ ในแผ่นยัน จตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ และก็จารึกข้อความศิษย์ชลประทานมูลบนสร้างถวาย สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ และมีเส้นสายฝนและเส้นนะครับรอยริ้วเล็กๆนะครับของเหรียญที่ละเอียดเป็นธรรมชาติ ดูง่ายเหรียญนี้นะครับยิ่งดูยิ่งสวยยิ่งเข้มขลังเมื่อกระทบกับ แสงจะเกิดเงาสะท้อนถึงโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นเหรียญที่สุดยอดนะครับ แห่งวัตถุมงคลนะครับด้วยบารมีองค์หลวงปู่นิลอิสริโกนะครับ วัดคอนบุรีที่เป็นที่นับถือเคารพสักการะศรัทธาอย่างกว้างขวางผมเชื่อมั่นว่า เอฟ ซี ของผมนะครับจะชื่นชอบเหรียญนี้มากๆนะครับเพราะเหรียญที่มีความคมชัดศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังด้วยบารมีขององค์บุรพาจารย์ หลวงปู่นิลอิสริโกวัดคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามกดแชร์กดวิว และเท็กซ์รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับรวมทั้ง เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการของช่องเรา บางท่านบางคนผมไม่ได้ขอบคุณต้องขออภัยทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองโชคดี มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ